ยังไม่จบพี่น้องนะสำหรับดราม่าที่ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนก็พากันว่ามันจบไปแล้วบ่แม่นบ่สำหรับเรื่องนี้นะคะ เรื่องหยังวะตินะคะสำหรับเรื่องประเด็นศิลปินย้ายค่ายดีละพี่น้องก่อนหน้านี้สำหรับทางด้านหนุ่มโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ได้มีการออกมาโพสต์นะคะยุติดราม่าเนาะพี่น้องเนาะนะคะซึ่งสำหรับบอสโจเพิ่นโพสต์ว่าจังใดนะคะเดี๋ยวสิอ่านสู่พี่น้องฟังนะคะสำหรับบอสโจเพิ่นโพสต์ว่า จบแล้วนะครับนะคะเรื่องเล็กๆน้อยๆสิวๆชิวๆผมเป็นเด็กน้อยคือคือบ่กล้าไปต่อล้อต่อเถียงกับใครนะคะและผมไม่กล้าบอกใครสอนใครนอกเหนือจากคนในครอบครัวผมและในอาณาจักรผมนะคะผมจะไม่พูดถึงประเด็นนี้อีกหลังไมค์มีแต่กำลังใจเพียบขอบคุณทุกคนทุกความฮักนะคะทุกความรู้สึกดีๆที่มีที่มีให้ผมนะคะผมผู้ชายตัวเล็กๆผมไม่กล้าทะเลาะหรือมีเรื่องกับใครหรอกครับ ผมคนทำมาหากินทำบงทำรถแห่ค่ายเพลงผมลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดก็ค่ายเล็กๆทุกอย่างของผมค่อยๆทำไปค่อยๆสร้างไปอาศัยแฟนๆเมตตาและอาศัยแรงสนับสนุนจากแฟนๆพนาพี่น้องนี่คือ โพสต์ของทางด้านบอสโจยมนิลนะคะซึ่งเพิ่นก็ได้มีการออกมาโพสต์เมื่อ ยี่สิบสาม ชั่วโมงที่ผ่านมานี้เองพี่น้องเพิ่นก็ว่าขออ่าประมาณว่าขอยุติดราม่านะคะขอจบประเด็นที่เป็นประเด็นนะคะแล้วก็นะคะทางด้านนายห้างประจักษ์ชัยพี่น้องเป็นจังใดนะคะเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งนะคะว่า เพิ่นได้มีการออกมาเคลื่อนไหวว่าจังใดหลังจากที่บอสโจโพสต์แบบนี้พี่น้องตอนแรก เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนก็พากันว่าจบแล้วแหละคันบอสโจออกมาโพสต์แบบนี้ก็คือสิจบแล้วล่ะพี่น้องแต่ยังไม่จบพี่น้องนะคะเมื่อสองชั่วโมงที่ผ่านมาสำหรับทางด้านนายห้างประจักษ์ชัยนะคะได้มีการออกมาโพสต์แบบนี้นะคะซึ่งนะคะใส่พื้นหลังเป็นสีดำพี่น้องนะคะแล้วก็ โพสต์ว่า แฮชแท็ก ยุติดราม่าแต่พูดเหมือนผมไปทำอะไรให้ว่าไม่อยากทะเลาะขอกำลังใจหลังไมค์นะคะผมทำร้ายหรือกลั่นแกล้งใครหรือครับนะคะ ยี่สิบเอ็ด เค นัดกินข้าวผมไม่ว่างพนาพี่น้องนะคะ แล้วก็ บอเท่านั้นพี่น้องนะคะสำหรับนายห้างประจักษ์ชัยก็ได้มีการออกมาโพสต์ต่อๆกันนะคะ นี่นะคะเล่าโพสต์ว่า แฮชแท็ก เอฟ ซี ไม่มากแต่มากด้วยน้ำใจ แฮชแท็ก ประจักษ์ชัยไหทองคำ ผมบ่ได้เป็นหยังนะคะบ่ต้องส่งกำลังใจมาให้ผมสู้มาตลอดขณะนี้สบายดีปากดีและใจดีน้ำครับพนาพี่น้องแล้วก็บ่เท่านั้นนะคะก็ยังได้มีการออกมาโพสต์อีกสำหรับทางด้านนายห้างประจักษ์ชัยเมื่อหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาพี่น้องพื้นหลังเป็นสีดำคือเก่านะคะเพิ่นโพสต์ว่าแฮชแท็กหมอลำปิดวงมือเดียวกันกะสิผิดกันแขวะกันเฮาเข้าใจในพลัง เอฟ ซี แล้ว เอฟ ซี หลายกะเสียงดังได้บ่คำนึงถึงมิตรภาพเพื่อนพ้องว่ากันไปพะนะพี่น้องนะคะ แล้วก็มาเบิงสำหรับความคิดเห็นของ เอฟ ซี แฟนคลับหลังจากที่ทางด้านนายห้างประจักษ์ชัยได้มีการออกมาโพสต์แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะนะคะ นี่ผู้นี้นะคะว่า ไปยากหยังนำเขาพะนะพี่น้องนะคะ นี่ผู้นี้ก็ว่าโอ้ยข่อยละงึดนะคะ เขาเจ้าเฮ็ดวงหมอลำเขาเจ้าเข้าใจกันตกลงกันได้นะคะ แต่คนมาเกาะนี่บ่เข้าใจอีหลีนะคะ แม่นเกาะกระแสได้ข่อยก็บ่นำมาเบิ่งดอกคนใดสิไปสิมานะคะก็ขอให้อยู่จนจบสัญญา ถ้าฟลุกดังก็ดีใจนำข่อยยังเสียใจบ่เซาอยู่ อุตส่าห์สิฟังเพลงน้องกล้วยนะคะ จนว่าใส่เสียงแล้วนะคะ จังใดจังว่าขึ้นสัญญาพะนะ เอาคนมาใหม่ก็สู้ๆเด้ออย่าให้ดังทุกคนนั่นล่ะ อยากให้ดังทุกคนนั่นล่ะพะนะพี่น้องนะคะ นี่ผู้นี้นะคะว่าอ่าปีนี้เขาว่าอากาศมันร้อนคนจะเป็นบ้าเยอะพะนะพี่น้องนะคะ นี่ผู้นี้ว่าใจเย็นๆได้กันทุกคนนะคะ นี่ผู้นี้ว่าอ่ากำลังใจครับอาจารย์นะคะ นี่ผู้นี้ว่าบ่จบอีก มันเรื่องของหมอลำเขานะคะ นี่ผู้นี้ว่าอย่าไปอ่าอย่าไปสนใจครับนะคะ อยากนำเพิ่นเฮ็ดหยังล่ะพ่อใหญ่พะนะพี่น้อง นี่คือความคิดเห็นของ เอฟ ซี แฟนคลับเนาะพี่น้องเนาะก็ว่ากันว่าอ่าพ่อทางด้านนายห้างประจักษ์ชัยนะคะ ได้มีการออกมาโพสต์นะคะ ออกมาโพสต์แบบนี้นะคะ ทางด้านขวัญใจไหทองคำนะคะศิลปินเขามาใหม่นี่ล่ะพี่น้อง ศิลปินน้องใหม่เนาะนะคะ ก็ได้มีการแชร์โพสต์ของทางด้านนายห้างประจักษ์ชัยก็ว่ากันว่าเป็นกำลังใจให้สำหรับอ่าสองผู้บริหารนะคะพนะพี่น้องนี่คือ นี่ล่ะพี่น้องนะสำหรับเรื่องนี้ตอนแรกก็ว่าสิจบไปแล้ว ก็คิดว่าบ่น่าสิมีการโพสต์อิหยังอีกแล้ว หลังจากที่ทางด้านบอสโจได้มีการออกมาโพสต์แบบนั้นนะคะบอสโจออกมาโพสต์อ่าจบแล้วนะนั่นล่ะพี่น้องคืออ่าพ่อบอสโจโพสต์แบบนี้นะคะ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนกะแห่ส่งกำลังใจให้สำหรับบอสโจยมนิลกันสนั่นเนาะพี่น้องเนาะตอนแรกก็คิดว่ามันก็คือสิจบจบไปแล้วนะคะพ่อบอสโจโพสต์แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะแต่เมื่อทางด้านนายห้างประจักษ์ชัยนะคะได้มีการออกมาโพสต์แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะนะคะกะอ่าแอดมินได้เห็นกะรู้สึกบ่สำบายใจได้พี่น้องที่ได้เห็นทั้งสองนะคะผู้บริหารนะคะต้องคือจังว่าฟาดกันไปฟาดกันมาเนาะพี่น้องเนาะฟาดกันกลับแบบนี้นะคะแต่ว่าอ่าแอดมินก็คิดว่าสำหรับทางด้านบอสโจยมนิลกะบ่น่าสิออกมาโพสต์หยังอีกแล้วล่ะพี่น้อง แต่ว่าก็ต้องรอเบิ่งอีกทีนึงเนาะพี่น้องเนาะถ้าแต่ว่านี่ล่ะพี่น้องก็เป็นกำลังใจให้สำหรับเทิงทั้งสองผู้บริหาร ขอให้เรื่องนี้จบเร็วๆ ตอนแรกก็คิดว่ามันสิจบแล้วเด้พี่น้องนะคะ เพราะว่า บอสโจเพิ่นก็โพสต์เมื่อ ยี่สิบสาม ชั่วโมงที่ผ่านมาเนาะนะคะ ตอนแรกก็คิดว่าน่าจะจบแล้วแต่ก็อ่านี่ล่ะนะคะ เป็นโพสต์ของทางด้านในห้างประจักษ์ชัยเนาะพี่น้องเนาะได้มีการออกมาโพสต์แบบนี้นะคะ เดี๋ยวสิอ่านสู่พี่น้องฟังอีกที่นึงนะคะ ว่าเพิ่นโพสต์ว่าจังไดหลังจากที่ทางด้านบอสโจโพสต์จบแล้วนะพี่น้องนะคะทางด้านในห้างประจักษ์ชัยโพสต์ว่าแฮชแท็กยุติดามยุติดราม่าแต่พูดเหมือนผมไปทำอะไรให้นะคะ ว่าไม่อยากทะเลาะขอกำลังใจหลังไมค์นะคะ ผมทำร้ายหรือกลั่นแกล้งใครหรือครับ ยี่สิบเอ็ด เค นัดกินข้าวผมไม่ว่างพะนะพี่น้องนะคะ นี่ล่ะกะ อ่าคือว่า เรื่องเรื่องนี้นะคะก็เป็นเรื่องของสองสองผู้บริหารเนาะพี่น้องเนาะนะคะ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะก็ได้เพียงแค่ ส่งกำลังใจนะคะทาง เอฟ ซี แฟนคลับของค่ายไหทองคำกะส่งกำลังใจให้สำหรับทางด้านนายห้างนะคะทางด้าน เอฟ ซี แฟนคลับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงกะส่งกำลังใจให้สำหรับทางด้านบอสโจยมนิลพี่น้องนะคะนี่ละนะคะกะ หลายคนก็ว่าบ่อยากให้บ่อยากให้มาทะเลาะกันนะคะไม่ไม่อยากให้มาทะเลาะกันเพียงเพราะคนคนเดียวพะนะพี่น้องนะคะนี่แหละก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองขอให้เรื่องมันจบเร็วๆก็เชื่อว่าอาจจะเป็นโพสต์สุดท้ายหรือเปล่าพี่น้องของทางด้านนายห้างประจักษ์ชัยนะคะสำหรับเรื่องเรื่องนี้นะคะวันนี้ก็คิดว่าน่าจะ เป็นเป็นโพสต์สุดท้ายแล้วเนาะพี่น้องเนาะคิดว่าเด้นะคะคิดว่าเด้แต่ว่าก็ต้องมารอเบิ่งอีกที่นึงนะคะนั่นแหละพี่น้องก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองนะคะว่ากันมาไม่ว่าจะเป็นวงไหทองคำนะคะหรือว่าสิเป็นวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนก็พร้อมที่สิสนับสนุนและก็ support คือก็พี่น้องก็เป็นกำลังใจให้นะคะนั่นละพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็มีเรื่องราวสิมาเว้าสู่พี่น้องฟังตอนนี้ซะก่อนเนาะค่ะก็มาสวัสดีค่ะ